สวัสดีครับ สวัสดีเย็นวันพุธที่ 18 มิถุนายนนะครับ วันนี้นะฮะ ก็เดินมาตลาดนะฮะ มาดูแม่น้ำปิงด้วยนะครับ นี่ทุกคนดู เหมือนน้ำจะขึ้นนะฮะ วันนี้ น้ำจะขึ้นนะครับ ก็คือแบบไม่รู้ฝนตกมาจากไหนนะ แต่ที่เชียงใหม่ไม่ตกนะฮะ สงสัยฝนตกบนดอย เนี่ยสังเกตเมื่อวานเนี่ยตอต้นนี้นะฮะยังผุดอยู่เลยนะครับ วันนี้นะฮะจมไปแล้ว วันนี้จมไปแล้ว แต่เมื่อวานเนี่ยยังผุดแล้วก็ระดับน้ำก็แบบ น้อยกว่านี้นะฮะ เห็นกับตาเลยนะครับเนี่ย ขึ้นเยอะขึ้นเยอะลงเยอะนะครับ เมื่อวานเนี่ยแบบ มี น้อยกว่านี้นะฮะวันนี้เพิ่มขึ้นนะฮะสังเกตจากตอไม้ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตรงแพไม้ไผ่ตรงที่เป็นจุดสังเกตนะฮะ ก็คือวันนี้ท่วมแพไม้ไผ่แล้วนะครับ ก็ขึ้น พอสมควรนะฮะแล้วก็น้ำก็ เชี่ยวๆนิดนึงนะครับ แต่ฝนไม่ตกนะครับสงสัยไหลลงมาจากดอย ไหลมาจากที่อื่นนะฮะ และที่สำคัญนะฝนก็ไม่ตกนะครับ นี่ก็คือเป็นท้องถนนยามเย็นด้วยนะทุกคน เส้นนี้นะครับก็คือเป็นพิกัด สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะที่ตลาดบ้านท่อนะครับ ข้ามไปก็จะเป็นตลาดนะฮะแล้วต่อไปนะฮะก็จะเป็นวัดนะฮะ เป็นโซนในโซนศูนย์ราชการนะครับ นี่คือ สองพ่อลูกเนี่ยแบบมาทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็คงจะได้ปลามั้ง แต่ก็ดีนะฮะมีกิจกรรมพาลูกเขามาตกตอนเย็นนะฮะ ท่วมแล้วนะครับตอนนี้ น้ำก็ยังคงไหลมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไหลแรงกว่าเมื่อวานนะฮะ นี่ครับก็มาอัปเดตระดับน้ำของแม่น้ำปิงนะฮะให้ชมบรรยากาศของ เชียงใหม่ไปในตัวด้วยนะครับท้องถนนหนทางนะฮะของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีคนบอกให้ผมดูระดับน้ำตรงตู้ที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ ตู้ที่ผมเดินผ่านมาตรงกลางสะพานนะมันดูไม่ได้นะมันล็อกนะฮะ เขาใส่กุญแจ ผมเลยไม่สามารถที่จะดูได้นะครับ ว่าระดับน้ำมันอะไรยังไง นะฮะถึงแม้แบบดูก็ดูไม่เป็นมั้งว่าแบบความเร็วเขาจะวัดเป็นความลึกความเร็วน้ำอะไรอย่างงี้ปะ ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่เคยไอ้นี่สักทีนึง นะฮะ เนี่ยครับก็มาอัปเดตให้เห็นนะฮะถนน หนทางของจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคนก็มาอัปเดตให้เห็นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปที่ผมอัพตลอดนะครับดูคลิปใหม่ด้วยกันนะ โอเคนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ